ขณะที่ 3 โปรสาวเกาหลีของไทยนะครับก็พร้อมสู้กับสาวเกาหลีใต้นะครับในการแข่งขันกอล์ฟอาชีพสตรี KLPGA ทัวร์ที่ภูเก็ตครับ ฝ่ายจัดการแข่งขันกอล์ฟอาชีพสตรี KLPGA ทัวร์รายการ Blue Canyon Ladies Championship จัดงาน Meet the Players แถลงความพร้อมก่อนการแข่งขัน ซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันที่ 13-16 มีนาคมนี้ที่สนาม Blue Canyon Country Club ภูเก็ต สำหรับ Meet the Players แบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกเป็นฝั่งของนักกอล์ฟเกาหลีใต้ประกอบด้วยอีเยวอนแชมป์เก่า คิมแจฮี และพักซองฮยอนอดีตมือหนึ่งของโลก ส่วนกลุ่มนักกอล์ฟสาวไทยประกอบด้วยอภิชยายุบลมือ 91 ของโลก ชเนตีวรรณแสนมือ 49 ของโลกนะครับ และก็กีรัตยาฟูเจริญครับ โดยอภิชยาที่ลงรายการนี้เป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน ก็บอกว่าสภาพร่างกายปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วครับ มั่นใจจะทำผลงานได้ดีกว่าเดิม ขณะที่ชเนตีวรรณแสนลงเล่นที่สนามแห่งนี้เป็นครั้งแรกยอมรับว่าการเซตสนามยากมากบวกกับการเล่นมาแล้ว 3 สัปดาห์ครับ ซึ่งเป็น 3 สัปดาห์ติดต่อกันด้วยสภาพร่างกายก็อ่อนล้ากับการแข่งขันติดๆกันและการเดินทางที่ค่อนข้างถี่ฉะนั้นรายการนี้ก็ตั้งใจที่จะเล่นกอล์ฟด้วยอารมณ์ที่ผ่อนคลาย แล้วก็พักผ่อนไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ ปิดท้ายกันที่กิรัตยาฟูเจริญโปรกอล์ฟสาวสวยที่ลงเล่นรายการนี้เป็นครั้งแรกก็บอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้รับเชิญมาเล่น ทันทีที่รู้ว่าจะได้เล่นก็เลื่อนแผนการเดินทางไปสหรัฐอเมริกาหวังว่าจะทำผลงานได้ดีที่ Blue Canyon Ladies Championship ในปีนี้ครับ